ดูดวงชาวราศีมังกรครับ ดวงชะตาของท่านจะขึ้นสูงมาก เพราะแสงแห่งบุญที่เคยมี ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Sun ครับไม่เจริญให้มันรู้ไปครับผมดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่ง The Lover เพราะฉะนั้นธุรกิจการงานการเงินขอทำนายว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะผมแสงสว่างส่องแสงมาเมื่อไหร่บุญกุศลวาสนามาถึงท่านเมื่อไหร่เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจนประสบความสำเร็จ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้ นะผมโชคชะตาของท่านถึงแม้ในหัวมีแต่คิดมีแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียนะผมดวงชะตาชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ นะผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงนี้จะได้ดี นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบได้พบเจอกับ partner ที่ดีได้เจอกับคนที่ใช่ นะผมการที่ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตามันเป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่ท่านจะต้องนะผมอดทนอดกลั้น ดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ในโชคชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมาย เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจตกตำแหน่ง Empress กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นการที่จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน พระราชาแห่งดาบส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่ง The Star แล้ว Oracle บอกถึงว่าใครบางคนแอบชอบแอบหลงไหลคุณอยู่นะไม่ว่าจะเป็น ลูกคู่ค้านะธุรกิจการงานการเงินติดต่อเจรจาการค้า นะก็ต้องสังเกตในโชคชะตาของท่านให้ดีให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงแบบนี้ให้มองไกลไปสุดขอบฟ้าไกล นะครับไปมองไปถึงต่างประเทศเลยต่างแดนต่างถิ่นด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาแห่งถ้วยจะได้รับถ้วยทอง เอาสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคการที่ท่านตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะผมมันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาแบบนี้มีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น ลำฟูบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายมีคนประจบประแจงไหมมีถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นข่าวดีครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขออกรถใหม่ป้ายแดง BMW Ferrari Lamborghini Mini Cooper ครับผม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นอย่าดูถูกตัวเองนะครับพลังอันยิ่งใหญ่ก็คือพลังหัวใจของท่าน นะผมการส่งมอบถ้วยทองนะผมจะได้รับโอกาสทองจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จ ดวงแบบนี้เมื่อถึงเวลานะครับผมใครบางคนเข้ามาสนับสนุนเขาเรียกว่าตกตำแหน่งบริวารที่ดีจะเข้ามาสนับสนุนเนี่ย จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสที่ท่านจะต้องตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า แล้วชาลอตเกิดขึ้นเขาเรียกว่ามุ่งมั่นมุ่งตรงอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์เลือกอย่าเหลียวหลังหันกลับมา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงแบบนี้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดูบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเพราะฉะนั้นโลกนี้มันโหดร้ายท่านต้องอยู่ให้เป็น นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ